เปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกนะครับหลายคนก็พูดถึงผลการแข่งขันฟอร์มการเล่นนู่นนี่นั่นนะครับแต่มันมีหนึ่งอย่างที่แย่งซีนสิ่งเหล่านี้ครับในนัดที่ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลม 1-1 นั่นก็คือกางเกงของเควินแบรดซี่ครับดูมันจะโหลดต่ำอะไรขนาดนั้น <laughs> มันจะไม่ลำบากตอนวิ่งเหรอพี่ หลายๆคนก็แซวกันใหญ่เลยนะครับจนพี่แกต้องออกมาแถลงว่าผมจะดึงกางเกงให้สูงขึ้นนะครับหลังจากเนี้ยและถามว่าผิดกฎไหมก็ไม่ได้ผิดกติกาโดยตรงนะครับถ้าไม่ได้โชว์ลวดลายโลโก้ต้องห้ามหรือความปลอดภัยอ่ะก็ถือว่ายังพอรอดอยู่แต่มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการล้วนๆนะครับหรือว่าพี่แกจะตามเทรนด์ของยาเมาฮะมันเป็นเคล็ดลับความเก่งหรือเปล่าแล้วถ้าใครอยากทำตามนะครับกางเกงในคุณก็ต้องได้ด้วยนะครับมันถึงจะเท่ไม่ใช่แบบขาดเป็นรูมานี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากได้กางเกงในเท่ๆผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ <laughs> มีแบบย่อมเยาวนะครับแต่ผมลองใส่มาแล้วนุ่มสบายนะครับไม่มีรอยเย็บรอยอะไรเลยจัดเลย